ธรรมศาลเขาสั่งไม่ได้เกิดติดคุกขึ้นมาเนี่ยตายเลยนะสุเทพเทือกสุบรรณนะ เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่กล้าไปมอบตัวครับ เพราะเขาสั่งศาลไม่ได้ แต่เขาสั่งข้าราชการ DSI ตำรวจทหารพอจะสั่งได้อยู่ ในกระบวนการตรงนี้เพราะฉะนั้นนายสุเทพอย่าเล่นเหลี่ยมสิครับ ภาษาบ้านภาคใต้บอกว่าคุณอย่าเลี่ยมอย่าเลี่ยม นี่มาเล่นเล่ห์เหลี่ยมกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และบอกว่าตัวเองยอมสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ทำไมคนเสื้อแดงถึง ไม่ทำตามไม่สลายการชุมนุมที่นี่ ไอ้นั่นน่ะคุณเล่เล่นเล่เพทุบายคนเสื้อแดงเขาจับได้เขาถึงไม่ทำตามคุณไงครับ พี่น้องที่เคารพครับนี่ได้ข่าวว่าสั่งทหารมาจากต่างจังหวัดเยอะแยะนะครับ ในราบ11เมื่อวานนี้พี่น้องเราตำรวจทหารทั้ง ตำรวจมะเขือเทศและทหารแตงโมโทรมาบอกว่าอดข้าวครับพี่น้องที่เคารพ คือทหารเข้ามา แต่แม่ครัวเนี่ยเขาทำกับข้าวไม่ทันกับข้าวไม่พอทหารตำรวจอดกันหลายคนพี่น้องที่เคารพ แล้วเบี้ยเลี้ยงของพี่น้องทหารในนั้นนะฮะ เขาบอกว่าจะให้คนละ500หรือ700ไม่รู้หักไปหักมาเหลือคนละ70 บาทต่อวันแล้ว นี่ผมบอกเลยนะ พี่น้องทหารทั้งหลาย หากท่านอยู่อัตคัดก็มาอยู่กับคนเสื้อแดงนะครับที่นี่อาหารดี กินดีอยู่ดีครับ ไม่อดไม่อยากครับที่นี่ แต่นี่ได้ข่าว ว่ารัฐบาลชุดนี้กำลังดำเนินการแผนอุบาทแล้วครับพี่น้องที่เคารพ กำลังเริ่มเอารถถังมาปิด ไม่ให้ อาหารการกินไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอาหารผักแห้งของแห้งหรืออะไรต่างๆเข้ามาในพื้นที่ของเราได้นี่มันจะเล่นแผนอุบาทแล้ว แต่ถ้าเล่นแผนอุบาทอย่างนี้ไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องจากต่างจังหวัดเข้ามาสมทบแล้วก็ตลบหน้าตลบหลัง ไล่ตะเพิดมาอีกสักครั้งหนึ่ง เราไม่รู้นะครับว่าพวกทหารเหล่านี้จะสร้างศัตรูกับคนไทยทำไมนักหนา ผมต้องชื่นชมท่านผบ.ทบ.คนนี้นะครับท่านอนุพงษ์เผ่าจินดา ที่ท่านไม่อยากจะใช้กำลังสลายการชุมนุมกับพี่น้องประชาชนที่นี่ก็ขอกราบคารวะก่อนที่ท่านจะเกษียณอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วขอให้ท่านยืนหยัดอย่างนี้ต่อไปจนกว่าท่านจะเกษียณนะครับ เมื่อท่านเกษียณไปแล้ว ข้อครหาในการฆ่าประชาชนจะไม่ติดตัวท่าน บาปกรรมจะไม่ตกถึงท่านให้มันตกถึงนายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพสองคนก็พอแล้ว แต่พี่น้องครับ มีคนบอกผมมานะฮะ ว่าในวันที่10ท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาไม่ต้องการให้ทหารไปสลายการชุมนุมและไม่ต้องการให้ทหารไปฆ่าคน แต่มันมีทหารกลุ่มหนึ่ง ที่ทำเหมือนกับสงกรานต์เลือดปีที่แล้วที่ฆ่าคนตายที่สามเหลี่ยมดินแดงพวกนี้เหมือนกับทหารรับจ้างได้งบประมาณมาเกือบ500 ล้านบาทพี่น้องครับ กลุ่มเดียวครับทำกันอย่างเดียวแล้วก็ทำให้ตัวเองต้องการเงินและก็อำนาจกับตัวเองเท่านั้น เผอิญบาปกรรมที่มันทำปีที่แล้วมาตกกับปีนี้เลยตายเกือบทั้งหมดครับพี่น้อง แล้วผมได้ข่าวมานะ ที่ยิงกันเองไม่เกี่ยวกับในการสลายการชุมนุมที่ยิงกันเองแถวแถวหน้ารัฐสภา ที่ยิงกันเองแถวแถวราช11ตายกันเป็นเบือนะครับไม่ใช่ตายแค่นี้แต่พวกทหารเขาปิดกันอยู่นะครับพี่น้องที่เคารพ มีคนส่งภาพให้ผมแต่ว่าผมก็ให้เก็บไว้ก่อน มีทหารผูกผ้าสีน้ำสีฟ้าตายเป็นกองกองไม่ต่ำจาก10 ศพนั่นเขายิงกันเองได้ข่าวอย่างนั้น และผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนะครับ ทหารเกณฑ์บางคน เขาทำว่าได้หนีออกจาก กรมกองแล้ว แต่ให้มา สลายการชุมนุมที่นี่นี่แหละครับเป็นแผนอุบาทในกองทัพที่เขาจะฆ่าไอ้เนรเหล่านั้น นี่เรื่องจริงครับพี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้นเรื่องอุบาทชาติชั่วนี้รัฐบาลพวกนี้หมกเม็ดไว้มากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะปลองดองไม่เป็นความจริงครับหลอกล่อพี่น้องประชาชนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นบอกนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ คุณจะทำอย่างไรก็ทำไปเถิด แต่เราจำเป็นจะต้องไล่คุณต่อไปเพราะคุณไม่ชอบด้วยการเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันแรกแล้วจะปลองดองหรือไม่มันเรื่องของคุณ คุณไม่ปลองดองก็ไม่ปลองดองคุณไม่เลือกตั้งก็ไม่เลือกตั้งถ้าว่าคุณไม่เลือกตั้งเราก็บอกตั้งแต่วันนี้ว่ามึงต้องออกจากนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเหมือนกัน ในเมื่ออยากจะเป็นศัตรูในเมื่อไม่อยากจะอยู่ในประเทศไทยต่อไปอยากเป็นทรราชฆ่าคนตายคุณเตรียมหอบลูกหอบเมียไปอยู่ต่างประเทศได้แล้วอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เอานะครับ นี่ก็เป็นการทักทายพอหอมปากหอมคอแค่จั่วหัวกันเท่านั้นเอง สำหรับผม เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ จะปล่อยเพลงกันยาวๆอย่างน้อยๆก็1 ชั่วโมงให้พี่น้องได้สบายใจผ่อนคลายกัน เพราะฉะนั้นในบรรยากาศร้อนๆอย่างนี้ หากพี่น้องจะขยับขยาย ออกกำลังกายไปบ้างเพื่อจะให้หุ่นดีหุ่นงามก็ตามใจตามสบายเพราะฉะนั้นพบกับนักร้องดังต่อไปนี้